เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ
ตอนนี้นะคะเป็นอยู่ที่หมู่บ้านกันตรงอำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะเป็นหมู่บ้านของคนชาติกุยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะคะ คนชาติกุยหรือว่าคนชาติสวยเนี่ยมีความผูกพันกับช้างมาตั้งแต่บรรพบุรุษ แล้วก็มีความสามารถในการจับช้างป่ามาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสมาที่นี่เมื่อสิบกว่าปีก่อนจะเห็นว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยโหสภาพไม่น่าดูเลยนะคะ ใครๆก็รู้จักกันว่าหมู่บ้านขี้ควาย แต่ปัจจุบันนี้นะคะ สภาพบ้านเรือนที่นี่เปลี่ยนไปค่ะ คนที่อยู่ที่นี่ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็เพราะว่าได้คนคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นผู้นำที่ดีมากๆนะคะ เขากลับมาพัฒนาบ้านเกิด แล้วก็ทำให้คนที่นี่มีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็มีความสุขค่ะ
คนบางคนต้องมองข้างใน มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ในนั้น และสิ่งสิ่งนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ
ตอนนี้นะคะแป้นอยู่กับคุณครูพิณีหาสุขนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกันตรงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ คุณครูพิณีนะคะได้เข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้ก็ สอง ปีมาแล้วค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่า สอง ปีก่อนกับ สอง ปีนี้ที่ผ่านมานี่นะคะ โอ้โรงเรียนที่นี่เนี่ยมีสภาพความเป็นอยู่ มีสภาพที่มองเห็นได้เนี่ยดูแตกต่างกันไปมากเลยค่ะ หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของความสะอาด ความเรียบร้อย แล้วก็ดูแล้วบริบทของโรงเรียนนี่ดูดีขึ้นเยอะกว่าเมื่อสองปีก่อนใช่ไหมคะนะคะครู
ครับครับ
อืม เพราะอะไรคะครู เพราะว่าครูได้เข้ามาพัฒนาโรงเรียนที่นี่
ครับตั้งแต่ตั้งแต่ผมเข้ามาก็พาชาวบ้าน
ใช่ไหมคะ
สร้างเด็กให้เขามีจิตสำนึกในการดูแลโรงเรียน ให้เขาคิดว่าเป็นบ้านที่เขาต้องดูแล
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือกัน
อืม
ก็ได้ดูแลกันเต็มที่จนสะอาดสะอ้านน่าอยู่
อืม
ให้คือใจใจตอนที่มา ก็คือทำยังไงจะให้หมู่บ้านงามเด่น
ค่ะ
โรงเรียนงามตาวัดงามสง่าที่ตั้งเป้าเอาไว้
อืม อืม ค่ะ ครูเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าคนกุยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
วิถีชีวิตของเราเนี่ยคืออยู่เป็นอยู่ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ความเป็นอยู่ง่ายๆ มีความรู้สึกว่าด้อยในในตัวของเด็กสมัยก่อน
ค่ะ
ที่ผมมองว่าเออมันด้อย
ค่ะ ด้อยนี่ด้อยด้อยยังไงคะคุณครู
คล้ายๆว่าตัวเองเกิดมา พูดภาษาส่วยเนี่ยมันมันไม่ภูมิใจจนเด็กบางคนไม่กล้าพูดให้เพื่อนฟังว่าเป็นภาษาที่ตัวเองพูด
อืม เหรอคะอืม
ตัวเองก็เคยเป็นพอไปพูดแล้วเหมือนตัวเองมันด้อยมันพัฒนาล้าหลัง
อืม อืมครูค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยถือว่าเด็กๆที่เนี่ยเขาภูมิใจในความเป็นกุยยังคะในภาษาของกุยเนี่ยค่ะของเขาไหมคะ
ครับตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเด็กๆคนเฒ่าคนแก่หรือว่าน้องวัยรุ่นอะไรต่างๆเช่นพวกหลักผู้ใหญ่ที่เขามาดูงานปตทอะไรเขาก็พูดบอกว่าให้อนุรักษ์ไว้เถอะ
ค่ะ อืม
พวกชาวบ้านลูกหลานเขาก็ภูมิใจนะครับภูมิใจภาษาที่ต่อไปว่า
ค่ะ
มีเพื่อนฝูงถามว่าภาษาอะไรเออก็ภาษาบ้านบ้านหนูแหละเขาพูดกันแบบนี้ก็เพราะดีสนอดีแต่ก่อนกลายเป็นความละอายทุกวันก็กลายเป็นความภาคภูมิใจ
อืมอืม ใช่ ค่ะ นี่เพราะว่าครูพิณีอ่ะเข้ามาปรับเปลี่ยนแนวความคิดของคนที่นี่ป่ะคะ
ก็เริ่มต้นจากเด็กก่อนนะครับเราก็เริ่มต้นจากเด็ก
ค่ะ
โดยโอกาสอีกอย่างหนึ่งที่ดีคือผมเป็นคนที่นี่นะครับมีคล้ายๆว่าครอบครัวแล้วก็พี่น้องเยอะ
ค่ะ อืม
หาสุขนี่เยอะเวลาพูดอะไรแล้วก็ค่อนข้างจะได้รับการเชื่อถือจาก
ค่ะ
ลูกหลานผู้เฒ่าคนเฒ่าคนแก่
อืมครูขาแล้วสภาพบ้านเรือนของคนกุยสมัยก่อนน่ะนะคะที่ครูยังเป็นเด็กๆอ่ะกับสมัยเนี้ยค่ะแตกต่างกันยังไงคะครู
อ๋อ ต่าง สมัยก่อนเนี่ยถ้าถ้าคนมาบ้านเราก็จะคล้ายๆถ้าเขาไม่ตำหนิเขาก็ลักษณะ
ค่ะ
เขามองออกว่าเออไม่ไม่ชื่นชม
อืม
แต่ทุกวันถ้ามีญาติพี่น้องมาเนี่ยก็ได้รับความชื่นชมเออไปบ้านนั้นนะบางกระตรงเขาสาซ่านชาวบ้านเขาช่วยกันปัดกวาดตื่นเช้าทั้งลูกเล็กเด็กแดงเขามีวินัยการทิ้งขยะการนำขยะอะไรเขาจะพูดกันลักษณะนี้
อืม อืม ค่ะก็เรียกว่าหมู่บ้านกันตรงเนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยไหมคะตั้งแต่ครูนี่เข้ามาพัฒนาเรียกว่าพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองด้วย
ก็น่าจะไปในทางที่ดีนะครับครับไปในทางที่ดี
ค่ะแล้วก็ดูมีแนวโน้มไปในทางที่ดีด้วย
ครับทางที่ดี
ครูขาทีนี้ชักอยากจะเห็นวัฒนธรรมของ คนกุย ที่ครูเล่าให้ฟังตะกี้ได้ยินแว่วๆว่ามีพิธีเสี่ยงทายไก่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวครูพาไปดูหน่อยได้ไหมคะครูพาแป้นไปดูหน่อยนะ
ครับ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 
จะได้ไปดูว่าเอ้ยเขาทำอะไรกันยังไงบ้าง
ครับครับเชิญเลยครับ
ครูครูดื่มน้ำเลยค่ะดื่มน้ำก่อน
ครับ
อุ้ยครู
ครับ
ทำไมผู้คนเยอะขนาดนี้คะ
อ๋อวันนี้พี่น้องบ้านผมก็คือที่เป็นชุมชนส่วยเขา
ค่ะ
มีพิธีเซ่นไหว้ปู่ตา
อ๋อ
หรือบ้านผมเขาเรียกว่าแซนยะจัวนะครับ
อืม
แซนยะจัว
นี่คือเป็นคนคนกุยหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับเป็น
เราจะเรียกคนกุยหรือคนส่วยดีคะครู
ปกติก็เรียกส่วยก็ได้คนกุยก็ได้แต่น่าจะกุยเนาะถ้าบ้านเราจะเรียกกุยมันจะเพราะกว่า
อืม อืม กุยนะคะ อืม อ่าก็ชาวบ้านชาวบ้านที่นี่คนกุยหมดเลยใช่ไหมคะ
ถ้า ครับจะพูดภาษากุยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
อืม อืมค่ะแล้วนี่กำลังทำอะไรกันอยู่คะครู
ตอนตอนนี้เขากำลังเส้น เสียงทายพิธีเสี่ยงทายกลางไก่หรือเราเราเรียกว่าเซแซนใหญ่จัวสวยเรียกว่าแซนใหญ่จัว
อืม อืม เราเข้าไปดูใกล้ๆกันไหมคะครู
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โซเยจัวใช่ไหมคะ
แซนยะจัว
แซนยาจัวอ๋อ ก็คือพิธี
ยะจัวภาษา
แซนยาจัวภาษากุย
ภาษา ภาษากุย
อืม พิธีเสี่ยงทายไก่
คือ เขาว่าแซนแซนเนี่ย เส้นเนาะถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะเป็นเส้นไหว้แซนอย่าจัวอย่าจัวก็น่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางปู่ตา
เหมือนเส้นไหว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ่า และนี่ก็คือศาลศาลเขาเรียกศาลปู่ตา
ครับเป็นศาลศาลปู่ตาที่บรรพบุรุษพี่น้องเราให้ความเคารพนับถือ ก็จะทำอะไรก็จะจะแซนอย่าจัวจะที่นี่
อืม ก็จะมาทำที่นี่แซนยาจัวที่นี่
ครับจะแซนอย่าจัวที่นี่ไม่ว่าลูกหลานจะ ไปทำงานต่างแดน
ค่ะ
ไปเป็นรับราชการหรือไปทำงานบริษัทอะไรต่างๆ คนแก่ก็จะเป็นการพวกครอบครัวก็จะพากันมาเส้น
เส้นไหว้
เส้นไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางให้ปลอดภัยเจริญก้าวหน้าแต่ก่อนผมเป็นคนที่นี่เนาะเป็นลูกหลานที่นี่เป็นสวยโดยกำเนิดผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องงมงายแต่ก่อน
ให้ปลอดภัยว่าลูกหลานจะไป ค่ะ อืม
แต่พอผมโตขึ้นมามีอายุผมก็เริ่มเรียนรู้ว่าการแซนเนี่ยจัวเนี่ยมันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ให้ลูกให้หลานเนี่ยที่มานั่งให้ความกำลังใจฟังคำพูดของผู้เฒ่าผู้แก่ถือโอกาสอบรม
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ให้มีสัมมาคารวะ ฟังผู้อาวุโสเรา
อืม
เคารพความอาวุโสให้เป็นคนพูดง่ายสอนง่ายนะครับเราจะได้ความรักความสามัคคีในหมู่บ้าน
ค่ะ อืม
ก็อยากฝากน้องๆเยาวชนรุ่นหลัง ให้มีความภาคภูมิใจในชาติพันธุ์อัตลักษณ์ของชาวกุยของตนเอง ให้มีความภาคภูมิใจในภาษา วัฒนธรรมประเพณีและให้ร่วมมือช่วยกันรักษา วัฒนธรรมดั้งเดิมและภูมิปัญญาของชาวกุยเอาไว้
น้ำนมข้าวกล้องวีฟิต อิ่มไออุ่น คุณค่าไทย
พอหลังจากที่คุณครูพิณีนะคะ ได้เข้ามาพัฒนาบ้านเกิด
ครับ
แล้วก็เข้ามาปรับเปลี่ยนแนวคิดของเด็กๆที่นี่ค่ะ ให้มีความภูมิใจในภาษาของคนชาติกุย มีความภูมิใจในวัฒนธรรมของชนชาวกุยนะคะ
ครับ
ครูพิณีก็เริ่มทำกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมในการขับเคลื่อนต่อไปค่ะ โดยใช้เด็กๆเนี่ยเป็นสื่อค่ะ ครูขาและกิจกรรมที่ครูได้ทำกับเด็กๆ ให้เด็กๆทำเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างคะครู
ครับ อันแรกนี่ผมแบ่งเด็ก เป็นกลุ่มสีใช้ชื่อว่ากลุ่มสีเพื่อการเรียนรู้แบบบูรณาการนะครับ
ค่ะ อืม
เด็กนักเรียนผมมีหนึ่งร้อยยี่สิบคนผมก็แบ่งออกเป็นแปดกลุ่มสี
ค่ะ ค่ะ
ให้มีหัวหน้า
ค่ะ
มีรองหัวหน้าและมีคุณครูที่ปรึกษาหนึ่งคน
อือฮึ
ก็แบ่งแล้วก็จัดตารางการเรียนเป็นแบบบูรณาการโดยวันจันทร์เนี่ยตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
ค่ะ
ผมจะให้เขาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวเรื่องภาวะโลกร้อนการแก้ปัญหาโลกร้อนส่วนวันอังคารเนี่ยผมจะจัดกิจกรรมให้เขาเรียนรู้เรื่องการจัดการขยะที่ถูกวิธีนะครับ
อืม อืม
และธนาคารขยะ
อืม
รีไซเคิลนะครับ
ค่ะ
ส่วนวันพุธเนี่ยผมจะให้เขาเรียนตั้งแต่เวลา สิบห้าถึงสิบหก เหมือนกันให้เขาเรียนรู้เรื่องการรับบริจาคขยะการคัดแยกขยะที่ถูกวิธี
ค่ะ
ส่วนวันพฤหัสตั้งแต่เวลา สิบห้าถึงสิบหก เหมือนกันก็จะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้แบบเกษตรอินทรีย์แบบวิถีพอเพียงนะครับ
อืม
ส่วนวันศุกร์ก็เวลาเดียวกันเหมือนกันก็จะจัดกิจกรรมบูรณาการให้เรียนรู้เรื่องจิตอาสา
โอ
ครับเรื่อ้งคุณธรรมจริยธรรม
ค่ะ
เราจะปลูกฝังแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
อุ้ยผอนี่เขาทำอะไรกันคะครู
อันนี้เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งเขาเรียกว่ากิจกรรมยางนาและขยะนะครับ
อ๋อ
ให้ผู้ปกครองนักเรียนเขานำขยะหรือของเสียที่อยู่ในหมู่บ้าน
เอาขยะมา อ่า
มาแลกยางนา
อืมมาแลกต้นยางนา
ที่โรงเรียนให้ลูกหลานเพาะยางนา
อ๋อเหรอคะ
ครับ
แล้วก็ยังไงคะ กี่กิโลถึงได้ต้นยางนาต้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะครู
อ๋อ คือราคาขยะไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อัตราบางตัวก็สามกิโลบางชิ้น
อ๋อกระดาษสามกิโลแลกต้นยางนาได้หนึ่งต้น
ครับจะมีราคาไม่เหมือนกัน
นี่ก็คือว่า อ๋อ น้องเขาจะจดก่อนว่า
จดชื่อ
ชื่อใครมาทำอะไรแลกขยะได้กี่กิโลเงี้ยเหรอคะ
จดชื่อแล้วว่าสิ่งของนี้กี่กิโลแลกได้กี่ต้นบันทึกเอาไว้นะครับ
อ๋อ ต้นยางนาชาวบ้านก็จะเอาไปปลูก
ครับก็อยากให้ไปปลูกตามหัวไร่ปลายนา
เอาไปปลูกตามหัวไร่ปลายนาใช่ไหมคะ
ที่เราเคยทำโครงการคืนต้นไม้สู่ผืนป่าคืนยางนาสู่ท้องทุ่ง
คืนต้นไม้สู่ป่าอืม อ๋อ อืมอืมครูขาอ๋อตะกี้เขาชั่งกิโลจดชื่อ
ครับ จดชื่อเก็บไว้
แล้วเราก็จะมาคัดแยกขยะต่อใช่ไหมคะ
ครับทีนี้ก็จะให้นักเรียนและก็ผู้ปกครองมาช่วยกันมาคัดที่บริเวณที่เราคัดเอาไว้
ผู้ปกครองก็มีส่วนร่วมด้วยเหรอคะการคัดแยกขยะ
โอ้มันต้องใช้นะครับ
สิ่งที่เป็นเห็นอย่างหนึ่งคือเป็นความร่วมแรงร่วมใจนะคะครูมีความสามัคคีในการช่วยกันทำมากๆเลยอ่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นว่ามันอยู่ที่จิตสำนึกเขาเริ่มมีจิตอาสาสำนึกดีแล้วนะคะเนี่ยใช่ไหมคะครู
ครับ ครับ เป็นเป็นโรงเรียนเราเนี่ยหรือโรงเรียนผมเนี่ยสิ่งที่ต้องการที่สุดคือจิตอาสา
ใช่ค่ะ
จิตสำนึก
อืม
เพราะการทิ้งขยะเนี่ยเขาบอกว่าการรับผิดชอบขยะมันเป็นภาระของทุกคน
อืม
ถ้าทุกคนคิดว่าขยะเป็นของลูกของหลานทำและก็ตัวเองต่างคนต่างทิ้งไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จ
ไม่มีทางใช่ค่ะ
ถ้าเขารู้จักเก็บรู้จักทำเพื่อเป้าหมายเพื่อส่วนรวมเนี่ยผมว่ามันง่าย
อืม
ตรงนี้มันง่ายนะครับ
ค่ะ ครูคะมันยากไหมคะหรือว่ามันมีอุปสรรคไหมคะในการที่ครูจะเอ่อเอาเด็กๆแม่บ้านพ่อบ้านหรือว่าคนในชุมชนเนี่ยให้มันเป็นแนวร่วมในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆของครูเนี่ยค่ะ
ครับ ถามว่ายากไหมนี่สิ่งการผมว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการสร้างจิตสำนึกให้คน
ค่ะ
เป็นสิ่งที่
อืม
เมืองไทยเราล้มเหลวยากที่สุดนะครับตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
การที่จะทำให้คนยอมรับเนี่ยยอมไปตามที่เราคิดนะครับมัน
อืม
ยากมาก
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาศรัทธาเราศรัทธาโรงเรียนเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
คล้ายๆมันขับเคลื่อนไป
ตลอดที่ ในการพัฒนาหมู่บ้านแล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนของที่นี่อะค่ะ ตอนนี้ครูรู้สึกไงบ้างคะ
ครับผมคล้ายๆว่าผมมีความสุขนะครับ
อืม
มีความสุขที่ได้ทุ่มเทไปกับคุณครูเพื่อนคุณครูสมาชิกเราทุกคนขับเคลื่อนมีความสุขในใจ
ค่ะ
ที่เราทำเราทำสำเร็จพูดง่ายๆทำสำเร็จ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากนะครับ
อืม
คุณธรรมที่จะไปในวันศุกร์ที่จะทำให้คนรับผิดชอบได้มันมีสี่ขั้นเนาะสำหรับผู้ผมคิด
ค่ะค่ะ
ขั้นแรกทำเพราะกลัว สมัยเด็กต้องทำกลัวครูตีครูไม่ให้รางวัลกลัวครูตำหนิติเตียน
อืมอืม
มันถึงทำเก็บขยะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ขั้นที่สองอ่ะทำเพราะอยากได้รางวัล
อืม
อยากได้คำชมเชยอยากได้รางวัลลูกโลกอยากได้อะไรถึงทำ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ดีหน่อยเนาะขึ้นมา
อืม
แต่อันที่สามเนี่ยทำเพราะจิตสำนึกจิตอาสาเนี่ยสิ่งที่ผมคาดหวังสูงสุดผมอยากให้ลูกหลานผมเป็นแบบนี้ ส่วนสิ่งที่สี่อันที่สี่คุณธรรมทำเพราะ ระบบอะไรเขาเรียกว่าทำเพราะอุดมการณ์นั้นเป็นเรื่องสูงส่งเหมือนที่พวกที่เขาอุดมการณ์ไม่เปลี่ยนแปลง
อืมอืม อืม
แต่ก่อนไม่เราบางทีเราก็ไม่เชื่อว่าส่วยมันจะพัฒนาได้หรือเปล่า นะเพราะผมคิดว่ามีบางคนเขาเคยพูดว่าคนสวยคนกุยพัฒนาไม่ได้หรอก
อืม อืม
เราก็เคยคิดลึกๆนะก่อนจะพัฒนาได้หรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
จะสร้างจิตสำนึกเขาได้ไหมเนาะ
อืม
แต่พอทำแล้วอะ เอ๋เขาเป็นคนก็ได้เขาเลยเขาเลยดีภูมิใจดีใจครับ
อืม อืม
คือเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องดีเลิศประเสริฐอะไรนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าให้เขาดำรงชีวิตให้ตัวรอดเอาชีวิตเขาให้ให้ครอบครัวเขามีความอบอุ่นนี่เป็นสิ่งคาดหวังที่เราคาดหวังลึกๆไว้ครับ
อืม ค่ะ อืม อืมเห็นหน้าครูแล้วก็เห็นคำพูดแล้วก็ได้ยินคำพูดของครูนะคะก็มีความรู้สึกได้เลยค่ะว่าครูพิณีหาสุขเนี่ยมีความภูมิใจกับสิ่งที่ครูได้ทำมาตลอดนะคะเนื่องจากว่าครูเองก็เป็นคนที่บ้านกันตรงนะคะเป็นคนชาติกุยแล้วก็สามารถที่จะมาพัฒนาบ้านเกิดแล้วก็มีความภูมิใจในความเป็นคนชาติกุยด้วยค่ะนี่แหละค่ะปราชญ์เดินดินของแป้นในวันนี้นะคะคุณครูพิณีหาสุขค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกันตรงขอบคุณนะคะคุณครู
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับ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 ขอบคุณ
ก็ได้ชมคุณครูพิณีไปแล้วนะครับ แกเป็นนักกำจัดขยะตัวยงทีเดียวนะครับ อันนั้นก็เป็นระดับบุคคล ระดับครัวเรือน ระดับสังคมนะครับ แต่ว่าถ้าในโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ขนาดนี้ เขาจะมีวิธีการกำจัดขยะหรือกำจัดกากของเสียอย่างไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาผู้รู้มาช่วยอธิบายให้เราเข้าใจกันครับ โรงงานเนี่ยทำอะไรให้กับชาวบ้านบ้างครับ
ครับปกติโรงงานเนี่ยนะครับมันก็จะนอกจากผลิตของดีแล้วเนี่ยนะซึ่งซึ่งเราก็เอาไปขาย
ครับ ครับ อ่า ครับ
นะเราก็จะมีของเสียนะเหมือนชาวบ้านเนี่ยมันก็จะมีขยะ
อ๋อ
นะฮะ เราก็จะต้อง มีวิธีการยังไงที่จะดูแลพวกนี้นะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ต้องไปสื่อสารให้ทางชาวบ้านเขารู้ด้วยว่าวิธีการที่ดูแลเราเนี่ย
อืม
ได้ มาตรฐานนะอะไรอย่างเนี้ยนะครับ
อืมทำให้เขาสบายใจ
เพื่อทำให้เขาสบายใจทำให้เขาเชื่อมั่นเรานะครับ
อืม อืมอืม อืม
ปกติโรงงานเนี่ยก็จะมีของเสียออกมาอยู่แล้ว
มีอะไรบ้างครับพี่
ยกตัวอย่างน้ำเสียเนี่ยก็เป็นของเสียหนึ่งที่ออกมาจากโรงงานนะฮะ
อ๋อทำไมมันเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ล่ะครับพี่
น้ำที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้คือน้ำที่อยู่ระหว่างการบำบัดเนี่ยเราจะใช้จุลินทรีย์มากินของเสีย ที่อยู่ในน้ำเสียแต่หลังจากนี้เนี่ย
อืม ครับ
น้ำจะออกมาเป็นน้ำใสนะฮะกับตะกอนของมันตรงนี้เนี่ยเราจะมา เรียกว่าระบบ ตกตะกอน
ครับ
นะฮะน้ำใสเนี่ยที่ผ่านการบำบัดแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ด้านบน
อืม
นะไอ้ตะกอนเนี่ยก็จะ อยู่ทางด้านล่างนะฮะเราก็จะดึงตะกอนออกไป
นี่คือน้ำที่ใช้ได้แล้ว
ครับ ใช่ครับอันนี้ฮะที่ผ่านการบำบัดแล้วครับ
โอ้โหมันใสนะครับเนี่ย ใสแจ๋วแหวว ทีนี้ข้างล่างที่พี่บอกว่าเป็นกากตะกอนเนี่ยพี่ทำไงครับ
ครับ อ่านี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับเรามีกระบวนการกระบวนการในการบำบัด
อ่า ยังมีอีกเหรอครับ
ครับครับ
ไปดูกันครับพี่ <laughs> อันนี้เหรอครับพี่
เชิญครับ ครับ
กากที่พี่บอกอ่ะ
ครับ
ที่อยู่จากเครื่องปั่นแยกออกมา แล้วมันก็จะเละๆอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้ที่เห็นกากนั้นถ้าพอเต็มตู้คอนเทนเนอร์ปั๊บเนี่ย ก็จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือกำลังจะไปไหนกันครับ
จากตะกอนที่เนี่ยนะฮะเราจะส่งไปที่โรงปูนซีเมนต์ที่สระบุรี
ครับ สระบุรี
ตะกอนที่ได้เนี่ยจะถูกส่งโดยรถควบคุมอย่างดีโดยระบบดาวเทียมดาวเทียมเนี่ยจะเช็คได้ตลอดเลยว่ารถเนี่ยอยู่ตรงไหนไปจอดตรงไหนบ้างเพื่อสร้างความมั่นใจว่าของเสียที่ออกจากโรงงานเราเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ของเสียครับ อืม
ไปถึงโรงปูน
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ย กากเนี่ย
อ่า
เราไปฝังกลบแต่ว่าชาวบ้านหรือชุมชนเนี่ย
ครับ
เขาเป็นห่วงเราก็มาคิดวิธีปรับปรุงกากเนี่ยเราไปเผาที่ หม้อเผาปูนซีเมนต์
อ๋อครับ
นะพอของเสียเข้าไปเนี่ยมันถูกเผาหมดเลยฮะ
เห็นไหมนะครับว่าแม้แต่โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับเขายังให้ความใส่ใจกับสิ่งแวดล้อม โดยยึดหลักอยู่บนพื้นฐานของการเดินควบคู่ไปกับชุมชนได้นะครับ ถ้าประเทศไทยของเราภาคอุตสาหกรรมของเราทำอย่างนี้ได้ทั้งหมดนะครับ สังคมเราจะน่าอยู่ขนาดไหนครับ
เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าถ่านไม้ไผ่เป็นส่วนสำคัญในการรักษาโรคอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ สอง โรคภูมิแพ้ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง ห้า ท่านครับ
เคล็ดลับวันนี้
กับดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดทางด่วนข้อมูลการเกษตร
แป้นแป้นรู้ไหมครับ เดี๋ยวนี้เขามีวิธีบ่มกล้วยให้สุกโดยไม่ใช้แก๊สแล้วนะ
รู้สิรู้ก็แค่บ่มไว้ในโอ่งที่ไม่มีน้ำและก็สะอาด แล้วทิ้งไว้จนกว่ากล้วยจะเหลืองเอง หากกล้วยมีปริมาณมากนะพี่ ให้ปูกระสอบป่านบนพื้น วางกล้วยเรียงให้เต็ม จากนั้นก็ใช้กระสอบป่านคลุมให้ทึบ และก็อบไว้จนกว่ากล้วยจะเหลืองและก็สุกเองเช่นกันค่ะ
ยังไม่หมดนะแป้น ถ้าต้องการให้ผิวของกล้วยมีสีเหลืองน่ารับประทาน ให้จุดธูปปักไว้ในโอ่งทิ้งไว้จนกว่าจะหมดดอก แค่นี้ผิวกล้วยก็จะเหลืองสวยน่ารับประทานเลยล่ะจ้ะแป้น
โอ้ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ สนใจเคล็ดลับดีๆแบบนี้เข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ
มาถึงคำถามประจำสัปดาห์กับดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดสัปดาห์นี้ถามว่าหากต้องการให้ผิวกล้วยเหลืองสวยน่ารับประทานต้องทำอย่างไร หนึ่ง ปักเทียนในโอ่ง สอง ปักธูปในโอ่งคุณผู้ชมสามารถค้นหาข้อมูลได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม ทราบคำตอบแล้วส่งไปรษณียบัตรมาที่ตู้ปนหนึ่งหนึ่งหกศูนย์รามคำแหงกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งผู้โชคดีห้าท่านจะได้รับเสื้อยืดจากโครงการทำดีทุกวัน ดี แท็ ครับ ดี แท็ โครงการทำดีทุกวันและโรงเรียนสยามคอมพิวเตอร์ร่วมเติมเต็มรากฐานอาชีพที่แข็งแกร่งจัดอบรมหลักสูตรวิชาชีพคอมพิวเตอร์แก่ผู้ว่างงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆขยะไม่ใช่สิ่งไร้ค่าชุมชนอิสลามแห่งมาบตาพุดจึงนำหลักคิดจากอุตสาหกรรมมาใช้กับครัวเรือนได้อย่างเกิดประโยชน์ติดตามเรื่องราวของชุมชนที่อยู่ร่วมกับอุตสาหกรรมได้อย่างพึ่งพากันในปราชญ์เดินดินตอนชุมชนรักโลกเที่ยงครึ่งเสาร์หน้า
บ่อกรองนี่ใช้ธรรมชาติบำบัด
ดูตัวนี้มั้งคล้ายๆเขาจะเอาตัวนี้
อ๋อ เนี่ยนะคะ อ๋อ อย่างนี้คือสวยใช่ไหมคะคุณยาย
ครับ
อ๋อ
ถ้าจะทำการอะไรก็สำเร็จค่ะ
อ๋อ
อย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยนะจ๊ะ มาเยอะขวัญหนูเอ้ยมาอยู่กับเนื้อกับตัว โอ้น้องนุ่งอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วเอา